ทอดมันบ่แซ่บ กำลังเดือด
เฮ็ดยังไงเจ๊
ต้มปลาใส่บักขาม
ต้มปลาใส่บะขาม
ค่ะ
สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
โอ้มื้อนี้มาในแฟชั่นอย่างเจ๊
สุ่มซัว
กับเขาเรียกว่ากระโปรงสุ่ม
กระโปรงซุ่มซัว
กระโปรงสุ่มซัวบ่เจ๊
แมนอุยุอายะ
โอ้ เป็นไงมื้อนี้ขึ้นหน้าตาสดใสแท้มื้อนี้
ธรรมดา ปกติ
อากาศบ้านเฮาถือว่าดีอยู่นะเจ๊เนาะ
ค่ะดีอยู่
คือว่าบ่เย็น
บ่เย็น
บ่เย็นแล้วก็บ่เย็นแล้วก็บ่ฮ้อนพี่น้อง
แมน
นะครับบ่หนาวคือช่วงเมื่อกี้นี่
ใช่ค่ะ
ช่วงเมื่อกี้นี่อากาศเย็น
โอ้ยเย็นแห้ง
อากาศเย็นอากาศหนาวพี่น้อง แต่ว่าอากาศตอนนี้อุ่นขึ้นมาแล้ว
อุ่นอุ่นฮ้อนพร้อม
ฮ้อนแล้วพี่น้อง
ฮ้อนพุ่นละเดี๋ยวนี้
<laughs>
ผมก็ห้างงอกถ้าได้ไปย้อมอยู่
สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ มืดแล้วท่านผู้ชม
แม่น
นะครับพ้อกันทุกค่ำทุกแลงนะครับ วันนี้วันที่ 4 ธันวาคม 2568 นะครับอยู่ครัว
ใช่ค่ะ ค่ะ มาลงโป่งเป้ง
ครัวมาลงโปงเปงพี่น้องครัวบ้านเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม หมอแหกแตกกระโปงก็จะห้อยตามกำแพง
อุยุอายะอยู่นี่ล่ะ
นะครับ เป็นครัวเปิด นะครับครัวแบบนี้ก็สบาย หลายคนเพิ่
สบาย
นก็ว่าครัวเพิ่นก็แบบนี้ที่เจ
ฮะ
เขาจะมักแบบนี้
อันนี้ได้คำไป
คำไว้เจคำไว้
เพราะว่าหัวบ้าเท่าติด
เพราะว่า คำให้มันสูงขึ้น
สูงขึ้น
บ่าวเฒ่ามายืนลังเทียมมาซอยเจเฮ็ดกับเขามันก็ติด
แมน
มันต่ำ
แมน
บรรยากาศกะ เย็นสบายพี่น้อง
เย็นสบายพอดีพอดี
เย็นสบาย โอ้
ขาวจุนพูนบ่
มื้อนี้ได้ปลาพี่น้องมาให้เจลอตเตอรี่
เจอบักขาม
ต้
สมอำลำ
มส้มมะขามพี่น้อง
แมน
ต้มส้มมะขามบ้านเฮานี่หน่วยบ่แต่คือไปเห็นหน่วยมะขามใส่และบ่เจ
ใส่แล้วค่ะ
ป๊าดพี่น้องเป็นแต่แซ่บเถอะมื้อนี้
อยู่ทางใต้เจ๊ปกล้าคน
มื้อนี้บ่มีเมนูตำมันบ่เจ
จ้านี่เลยบักขามบักขามกับโอ้ยมันเปื่อยแล้ว
นี่ เจเรา ใส่มะขามพี่น้องทุบใส่บ่เจ
ถูบ เมื่อบักน้อยหนึ่งดิ
ต้มปลาเจเราจะบ่คนหลายพี่น้องเพราะว่า
มอมันดิเละ
มันจะเปื่อย
ย่ามกินมันสิเละ
อีหยังอะไรอยู่เนี่ย
สิปิ้งเอาอันทอดไม่อยู่มื้อเช้ามันแข็งสิปิ้งให้เบ้าเท่าล่ะ
เจจะปิ้ง เนื้อยังนี่เจ
เนี่ยหมู
หมูแดดเดียววะ
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวท่านผู้ชม
แต่มีเป็นคนหมัก
เจคนแจวพริกผง
ได้
แจวพริกผงแล้วก็ใส่น้ำ
อันนี้เอาเจาะ
ใส่น้ำต้ม
แมน
เฮาเอาน้ำต้มปลาใส่แล้วก็ใส่
ค่ะ
มะกอกลงไป
ประกอบแมน
แล้วก็ขาดบ่ได้ของแซ่บของนัวลงไปแค่นั้น
เจเฮ็ดให้ข้าวเดียว
พี่น้องแล้วก็เอา
ลืมเขาตำ
ต้นหอมโรยจักหน่อยเท่านั้นพี่น้อง
โรยนิดนึง
เวลา แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อแต่ถ้าต้มปลานี่บ่าวเฒ่าถ้าแจ่วจะเป็น ถ้าบ่มีส้มตำมีหยังเขาก็เอาแจ่วพริกผงพี่น้อง
เจียวพริก
แต่ว่าน้ำนี่เขาเอาน้ำนี่เอาน้ำต้ม
มันสีนัวไปเลยนี่
น้ำต้มใส่ถ้วยลงไป
ค่ะ
แล้วก็เอาพริกผงลง
เมียน
แล้วก็ปรุงตามใจชอบ
ใช่
นะครับปรุงตามใจชอบผู้ใดมักสม นะมักเข้ม ลางคนผู้ใดมักปลาร้าก็ใส่ได้แจ่วพริกผง
เมียน
เดี๋ยวเจคนอยู่พี่น้องเดี๋ยว
เมียน เดี๋ยวเจ๊สิเอามาคนให้แป๊บนึงแป๊บนึงบ้าเท่า
เอามาคนเจมาคน คืนนี้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ คืนนี้บ่าวเฒ่านะครับ เอฟซีก็รอถามบ่าวเฒ่ามาหลายพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ เพิ่นบอกมาแล้ว วันนี้คืนนี้เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาล่างวิ่ง 2 นะครับ 22 ตรงๆ นะครับ แม่นจริงนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. คืนนี้พี่น้อง เดี๋ยวไปฟังจากปากเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ ได้มาแล้วเพิ่นว่าลงให้เอฟซีให้ท่านผู้ชมเลยนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นะครับ จังปรุงเจ๊ เดี๋ยวให้เอฟซีเบิ่งนำ <laughs> แจ่วพริกผงนะครับ เพราะว่าเอฟซีก็รอถามขันเขามาหลายนะครับ บ่ต้องใส่หลายน้ำปลาเจ๊
เน้นใส่
นะครับ คือน้ำเขาจะเน้นใส่น้ำซุปพี่น้องนะครับ คืนนี้เลยพี่น้องเด้อนะครับ จังไปชมไปฟังนำกันจากเพิ่นนะ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะ เพิ่นว่าได้แล้วนะครับ ลงให้เลยนะครับ เพื่อผู้เพิ่นอยากไปหา
บ่าวเฒ่า
หยิบนะครับ จับจองลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ
ขาดไม่ได้
นะครับ ค่ะ งวดที่ผ่านมานะ เพิ่นให้เลขเด่นเลขวิ่ง 2 ตัวเดียวนะครับ จับคู่ให้
ได้คือผงชูรส
22 นะครับ ปาด อันนี้จะใส่อยู่
ใส่อีก เจ๊ โอ้ ลืม
เอา พอแล้วเจ๊ พอแล้ว เอานี่เจ๊ เน้นเป็นต้น หอมจักหน้อย หอมกับผักชีจักหน้อย โรยหน้า น้ำนี่ เอาใส่อีก
ใส่อีกมันบ่คะ
น้ำซุปใส่อีก
น้ำซุป น้ำซุปแก้ว
น้ำซุปแจ่วพี่น้อง พอได้จ้ำ บ่แม่นเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบข้นไหมเจ๊ เฮาเฮ็ดแบบแจ่วเป็นน้ำเนี่ยจักหน่อย
จักหน่อยหน่อย
นี่ท่านผู้ชม ต้มปลา บ่มีเมนูตำเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้
โอ้โห
บ่ได้ยินเสียงครกเสียงสาก นี่ท่านผู้ชม
แล้ว
ก็จะเป็นแจ่วพริกผงพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ถ้าผู้ใดมักปลาร้าก็ใส่ไป
เข้มก็เพิ่มเอา
เพิ่มเอาพี่น้อง นี่ เฮ็ดง่ายๆ นะครับ พอได้ข้าวเหนียวจ้ำ
เนียน
สุกแล้วมาเจ๊
สุกแล้วนาน
อุ้ย หอมพี่น้อง หอม
หอมเนาะ
แค่สั่นซุ่มเจแล้วว่า อุ้ย กระโปรงลาย เอา
ฮะ
ท่านผู้ชม มีเอฟซีถามมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นับเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลย
มาแล้ว เพิ่งติงวังหนึ่งหั่น
มาแล้ว เอา อาจจะลงให้เอฟซีมื้ออยู่ในงาน
มาแล้วนั่น เห็นเดี๋ยว น้องไฟเพอเวอร์อยู่
เดี๋ยวจังลงให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจังรอชม นับเลขดังเลขกระแสงวดที่ผ่านมา 25 นับเพิ่นให้มา 25 มา 52
ใช่ ขึ้นแล้ว
ท่านผู้ชม จังไปชมไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ต้มปลาสุกแล้ว สุกแล้ว นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. พี่น้อง เพิ่นจะลงให้เลยนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 4 ธันวาคม 2568 นะครับ เวลาตอนนี้ 2 ทุ่มนะครับ จะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มารับชมผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ล่างเด่น 2 วิ่ง 2 ตัวเดียว จับคู่ 22 ท่านผู้ชม เอา เพิ่นว่าท่านผู้ชมได้แล้วนะครับ ลงให้เลยท่านผู้ชมนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ท่านผู้ชม สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
โอ้ อยู่ไสนะครับ เสียงคน เสียงอยู่หลายคน
ฉลองอะไรกับญาติพี่น้องกันเนี่ยนะ
ฉลองกันบ่ครับ
รังสิต อยู่รังสิตครับเนี่ย
ฉลองกันบ่ครับผม
ฉลองอยู่รังสิตครับ
ครับ ท่านผู้ชมอาจจะมีเสียงแทรกนะเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นไปหาญาติอยู่รังสิตนะครับ เพิ่นโชคดีกัน เพิ่นกะไปตุ้มโฮมกันนะพี่น้อง อาจจะมีเสียงแทรกแน่นะครับ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ได้แล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
งวดที่ผ่านมา โอ้ 22 นี่ โชคดีได้หลายบ่ครับผม
ก็พอประมาณอยู่ ลอตเตอรี่ก็ 10 ใบอยู่
ลอตเตอรี่ 10 ใบ
ครับ
โอ้ 22 พี่น้องเพิ่นโชคดีได้ลอตเตอรี่ 10 ใบนะ เพราะว่า 22 เพิ่นเน้นชุดล่าง เอานะครับ ได้แล้วแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ
เอา
จะให้น้อยกว่างวดก่อนเนาะ เพราะงวดก่อนยังอย่างละสี่
ครับ
วันนี้แค่อย่างละสาม
ครับ ผู้ใหญ่ใจดี กทม. นะครับ เพิ่นไปหาญาติเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะมีเสียงแทรกแน่นะครับ กะไปตุ้มไปโฮมไปฉลองกันเพิ่นว่านะครับ 16 ธันวาคม 68 เอาเลยครับผม
ครับผม บนนะครับ
ครับ
930
บนนะครับ ชุดบน 930
390
390
397
397 ครับ
ชุดเด่นนะครับ
ครับ
390 ครับ
เน้น 390
ครับ 390
สองตัวตัดตัวไหนบ้างครับ ชุดบน
ก็ 30 90 97 นะสามคู่
ครับ 30 90
97
97 ชุดบน เน้น
390
เน้น 390 หรือ 930
390
เน้น 390 เด้อพี่น้องเด้อ ครับ สองตัว ตัวเน้น
90
ครับ 90
ครับ
ครับ 397 กับ 930 เป็นตัวรอง
ครับ เป็นตัวรอง
เน้นคักๆ คือ 390
ครับ
เอาชุดล่างครับ
ชุดล่างเด่น 71 นะครับ
มีตัววิ่งไหมครับ ชุดล่าง
ครับ 71 ตัวเด่นเลย
เลขเด่นเลขวิ่งตัวไหนครับ มีตัวเด่นตัววิ่งบ่
เด่น 7 เด่น 1 เลยครับ เด่น 1 ข้างล่างอะ
ล่างวิ่ง 1
ครับ
ครับ เสียงดังเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอยู่กับญาติ จับคู่มีคู่ไหนครับ
ตัวรองเลย 51 57 ครับ
ครับ
51 57 ครับ
ครับ 51 57
ครับ ตัวเด่นก็ 71
ตัวเด่นคือ 71
ครับ
71 51 57
ครับ
ครับ เน้นคือ 71
ครับ เน้น 71
เน้นคักๆ คือ 71 เด้อพี่น้องเด้อ เน้น 71 หาลอตเตอรี่ไว้เลยบ่ครับ 71 เนี่ย
ครับ ครับ
สามคู่แค่นั้นบ่ครับ
ครับ สามคู่วันนี้เด็ดมากเลย เพราะให้แค่สามคู่
หาไว้เลย
สี่คู่
อันไหนก่อนครับ
งวดก่อนยังให้สี่คู่ วันนี้เด็ดมาก ให้แค่สามคู่
สามคู่ 71 51 57 ถ้าวิ่ง วิ่งล่างวิ่ง 1 บ่ครับ
ครับ วิ่ง 1 ครับ
เอาท่านผู้ชมนะครับ มาเบิ่งนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ จังใดก็ขอโทษขออภัย FC ในเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นไปหาญาตินะ ไปฉลองกัน อาจจะมีเสียงแทรกแน่ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะ เพราะว่าเพิ่นก็ไปตุ้มโฮมกันนะ ไปม่วนไปซื่นกัน เพิ่นไปฉลอง เพิ่นได้โชค บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม ชมนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ งวดที่ผ่านมาล่างวิ่ง 2 นะครับ 22 ท่านผู้ชมนะครับ 22 นะครับ เพิ่นก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพิ่นก็ไปตุ้มโฮมกับญาติพี่น้อง อาจจะเสียงดังในเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นไปฉลองกันนะ เพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่ ถูกลอตเตอรี่ 10 ใบนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จาก กทม. เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 16 ธันวาคม 2568 เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจ จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบ คือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆ นะครับท่านผู้ชม 16 ธันวาคม 2568 นะครับ ชุด 3 ตัว 930 390 397 นะครับ 30 90 97 ชุดเน้นนะครับ 390 เน้น 90 นะครับ ชุดรอง 930 30 แล้วก็ 9 แล้วก็ 397 97 เป็นชุดรอง เน้นชุด 930 พี่น้อง ชุด 3 ตัวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัวหรือรางวัลใหญ่ ชุดล่าง เลขเด่นเลขวิ่งล่าง 1 เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ 1 ครับ เน้นให้เลยคือ 71 51 57 เป็นตัวรอง นะครับ 51 57 เป็นตัวรอง หาลอตเตอรี่ไว้เลย สามคู่นี้ 71 51 57 นะครับ หาลอตเตอรี่ไว้เลยท่านผู้ชมนะครับผม เน้นเม็ดเดียวคือ 71 เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับผม เอาชุดล่างเน้นคักๆ คู่ไหนครับผม
ข้างบนนี่ 390 นะครับ 90
ชุดบน 390 90 ชุดล่าง
ครับ ข้างล่าง 71
71 เม็ดเดียว
ครับ กันรองเนี่ย 51 57
ครับผม เอา บ่าวเฒ่าจะรบกวนส่ำนี้แหละครับผม เพราะว่าเพิ่นกำลัง พี่น้องเพิ่นไปตุ้มโฮมกับญาติ เพิ่นก็เป็นคนทางบ้านเฮาพี้ละพี่น้อง เพิ่นก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพฯนะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็เลยตั้งเพิ่นว่าผู้ใหญ่ใจดี กทม. เพิ่นก็เป็นคนทางบ้านเฮาพี้ละพี่น้องนะ เพิ่นก็ไปทำงานอยู่ กทม. กรุงเทพฯนะ เพิ่นก็ไปฉลองกัน อาจจะเสียงดังนิดเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับผม บ่รบกวนแล้วครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
ขอให้ทุกคนโชคดีสมหวังสมปรารถนาทุกท่านครับ
ครับ ให้เอฟซีโชคๆ มันๆ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอาท่านผู้ชมนะครับผม มีเสียงแทรกในเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. พี่น้องนะครับ เพิ่นก็เดินทางไปตุ้มโฮมกับญาตินะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นได้โชค อาจจะมื้อนี้เป็นวันพักผ่อนแหน่ วันหยุดวันหยัง อาจจะเป็นวันหยุดของเพิ่นพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ไปตุ้มโฮมกับญาติพี่น้องฉลองกันนะครับ เสียงอาจจะดังแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเอฟซีได้ยินเสียงแทรกเสียงหยังก็ได้นะ เพราะว่าเพิ่นไปหาพี่น้อง ก็มีการฉลองกันแน่นะครับ อาจจะมีเสียงคนเว้าแทรกแน่นะครับ เอฟซีบ่ว่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่ท่านผู้ชมนะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับท่านผู้ชม เลขคำนวณแน่ เลขธูป เลขฝัน เป็นแนวทางพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆนะครับ งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีนะ ผู้ใหญ่ใจดีก็ถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าแม่นจริงนะครับ ล่างเด็กเล่นเลขวิ่งตัวเดียว 2 นะครับ 22 นะครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับผม ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ร่ำให้รวย พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ